JZB Studio ปลาอะไรไม่มีก้างปลาต้องโกผิดปลากระป๋องผิดปลาปีก้าผิดและถ้าอย่างนั้นมันเป็นปลาอะไรล่ะท่านอาจารย์ปลาจีนบุรีแต่ที่ข้าตอบมันไม่มีก้างหมดเลยนะก็กูจะเอาปลาจีนบุรีมีอะไรเปล่า เอช ดี ย่อมาจากอะไรมันย่อมาจาก High Definition เจ้าตอบผิดท่านอย่ามามั่วข้าเรียนมานะมันเป็นภาษาอีสานที่แปลว่าทำดีมึงคิดว่ากูจะเข้าใจไหมมีแฟนยังครับยังยังไม่มีแฟนเหรอครับยังไงกูก็ไม่เอามึงเป็นแฟน
ลุกชาอะไรหยุดหนึ่งวัน
ชาอะไรวะ
ชาลาวัน
อาจารย์ข้าอยากเป็นนายธนาคารทำไงดีไปอำเภอสิไปทำไมเหรอครับเปลี่ยนชื่อไง หมาพันธุ์อะไรอ่อนหัดเรื่องเซ็กคำถามเหี้ยอะไรเนี่ยหมาพันธุ์อะไรวะไซบีเรียฮัตปี้เขามีแต่ฮัตกี้ไอสัตว์
I am John C.
มีนกสามตัวเกาะอยู่บนสายไฟใช้ปืนยิงถูกหนึ่งตัวจะเหลือกี่ตัวไม่เหลือสักตัวทำไมถึงไม่เหลือล่ะก็อีกสองตัวตกใจแล้วบินหนีไปไงตามหลักคณิตศาสตร์ต้องเหลือสองตัวแต่ข้าชอบความคิดของเจ้านะลูกข้าก็มีคำถามจะถามเจ้าผู้หญิงสามคนซื้อไอติมแท่งกินคนหนึ่งเลียคนหนึ่งอมคนหนึ่งกัดเจ้าคิดว่าใครแต่งงานแล้วข้าคิดว่าน่าจะเป็นคนที่อมผิดได้ไงคนที่ใส่แหวนที่นิ้วนางต่างหากเล่าแต่ข้าก็ชอบความคิดของท่านนะดาราคนไหนใช้เครื่องสำอางฟรีใครครับอาจารย์เอมม่าวัตสันข้าเองก็มีคำถามอาจารย์ดาราคนไหนทำงานก่อสร้างเขาเป็นใครอนาคินเต๋าถมทรายถมทรายแปะไงดิเขาชื่อสมชายเม็ดมะม่วงอะไรโมโหเม็ดอะไรของมึงวะเม็ดมะม่วงหิวแล้วผ่านคุยเขามีแต่หิมพานต์
มีปลาสิบตัวจมน้ำไปห้าจะเหลือกี่ตัว
ก็เหลือห้าตัวไง
ผิด
ผิดตรงไหนวะ
ปลาบ้านพ่องจมน้ำได้
อนาคินเจ้าไม่ควรจะมีความรักนะใครก็เจ้านั่นแหละความรักจะนำมาซึ่งด้านมืดใครถามข้าจะไม่ยอมท่านอีกแล้วโอบิวัน เล่นต่อสุภาษิตกัน
จะตายอยู่แล้วแท้ๆยังอยากสนุกได้
วัวหาย
ไปหาดิ
งูเห็นนมไก่
เกิดอารมณ์
น้ำท่วมทุ่ง
ข้าวสาลีและปูมกลายเป็นโกโก้คัน
ขี่ช้าง
ระวังตก
สี่ตีนเดินมา
นั่นหมาใช่ไหม
กำขี้
ดีกว่ากำตดแต่ถ้ากำขี้สดๆกำตดจะดีกว่า
ตำน้ำพริก
เผ็ดชิบหาย
ยิงปืนนัดเดียว
ติดคุกหัวโต
ลูกผู้ชายตัวจริง
ต้องเปิดซิงกระเทย
ภาษาอังกฤษได้ไหม
จัดมา
มะพร้าว
โคโค่นัท
มะพร้าวอ่อน
ยังโคโค่นัท
มะพร้าวแก่
โอนโคโค่นัท
มะพร้าวเผา
ชาปนกิจโคโค่นัท เจ้าแพ้ข้าแล้วลุคสกายวอล์กเกอร์